บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง 5
ชมความน่ารักแสนรู้ของอาชาม้าแข่งแล้วนะคะ ก็ต้องแวะไปลิ้มลองเมนูอร่อยที่ห้องอาหารราชตฤณมัยสมาคมค่ะ วันนี้มีเมนูแกงเขียวหวานหมูโรตีกรอบมาแนะนำค่ะ จะน่ารับประทานขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ หากมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนี้ คุณผู้ชมยังไม่ทราบว่าจะไปรับประทานอาหารที่ไหน ที่มีรสชาติอาหารถูกปาก มีอาหารให้เลือกหลากหลาย รวมถึงที่จอดรถสะดวกสบาย ขอแนะนำห้องอาหารราชตินามัยสมาคมค่ะ ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปี และมีการพัฒนาปรับปรุงทั้งในเรื่องรสชาติ คุณภาพอาหาร ตลอดจนเชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาช่วยดูแล ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมประทับใจเพียงได้ริมรสชาติอาหารตั้งแต่คำแรกเลยล่ะค่ะ
ที่จริงของเรานี่ค่อนข้างจะเป็นต้นตำรับเลยสำหรับทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นของเราดีอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ของอาหารนะคะ เราอาจจะมีการจัดอาหารตกแต่งอาหารให้มันเป็นสากลมากขึ้นนะคะในความเป็นไทยแต่เราก็มีความสากลเข้ามา รสชาติของอาหารแน่นอนเราต้องปรับปรุงไปด้วยแม้จะดีอยู่แล้วก็ตาม ในเรื่องการเลือกซื้อเรื่องวัตถุดิบต่างๆนะคะ เราก็ต้องดูแล ถ้าเมนูอาหารในปัจจุบันนี้นะคะ ควรสิ่งที่เราจะต้องกลับมามองก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะเพราะว่าตอนปัจจุบันนี้ทุกคนเนี่ยก็จะต้อง มาเน้นดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะ อาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเอกลักษณ์ของอาหารแต่ละอย่าง เราก็ต้องคงไว้ในความเป็นไทยของเราแน่นอนนะคะ
ไม่เพียงประสบการณ์ที่ยาวนานเท่านั้นนะคะ ทางห้องอาหารราชตินามัยสมาคม ยังมีการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาทั้งรสชาติอาหารและการบริการ ที่จะทำให้คุณผู้ชมประทับใจค่ะ โดยในวันนี้ทางห้องอาหารก็มีเมนูอร่อยมาแนะนำเช่นเคย กับเมนู แกงเขียวหวานหมูโรตี จะอร่อยและน่ารับประทานเพียงใดนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ทางห้องอาหารมีเมนูแกงเขียวหวานหมูโรตีค่ะเคล็ดลับของเรานะคะ แกงเขียวหวานหมูนี่เราจะใช้กะทิสดๆค่ะ เราไม่ใช้กะทิกล่องนะคะ ความอร่อยความหวานมันจะอยู่ที่กะทิสดค่ะ เริ่มทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่เครื่องแกงก่อนนะคะ ผัดกับ หัวกะทิค่ะ เคี่ยวให้แตกมันนะคะ เริ่มแตกมันแล้วเดี๋ยวเราก็เติมหางกะทินะคะ ตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่หมูเลยนะคะ ใส่มะเขือค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานหมูโรตีกรอบ น่าทานไหมคะ จากห้องอาหารราชตินามัยค่ะ
แค่เมนูแนะนำยังน่ารับประทานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องมาพิสูจน์ความอร่อยด้วยตนเองแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารมื้อกลางวัน ทางห้องอาหารก็มีบุฟเฟ่ไว้บริการ ตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 2 โมง ในราคาเพียงท่านละ 250 บาท หรืออาหารจานเดียวอาหารตามสั่ง เชิญได้ที่ห้องทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการห้องจัดเลี้ยง ทั้งงานสัมมนาและงานแต่งงานไว้บริการท่านอีกด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้นี้ค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5